แมตช์ชิงแชมป์หญิง SmackDown เพอร์ซี่ผู้ท้าชิง เจอกับเจ้าหญิงแองเจลิน่า
The following contest
กำหนดหนึ่งยก
is scheduled for one fall and is for the SmackDown Women's Championship.
เพื่อตำแหน่งแชมป์ หญิง SmackDown ออกมาก่อน ผู้ท้าชิงครับ เปลี่ยนไปเยอะเลย เพอร์ซี่ แต่เธอเปลี่ยนชุดเป็น เหมือนแคทวูแมนนะ สงสัย
We have one-on-one action on the way, and this one should be nothing short of amazing.
อิน กับ หนัง เรื่อง The Batman
I don't doubt that for a moment, Michael. In fact, I would go so far as to say this match might just steal the show.
ใส่ ชุด แคทวูแมนมาเลย ชูรักกะแลหน่อย นี่ ชอบไหมชุดใหม่ ฟิต โคตรฟิต <laughs> ยิ้มล่าเลยฮะ ได้ชิงแชมป์ และเจ้าของแชมป์เสด็จออกมาเรียบร้อย มาจากวัง ชาววัง เพราะเธอคือเจ้าหญิงแองเจลิน่า เสด็จมาแล้ว ก็เดินมาอย่างอ่อนช้อยเหมือนเดิม โบกมือให้ประชาชนตามสเต็ป ฝั่งนี้ด้วย เดี๋ยวหาว่าลำเอียงอ่ะฝั่งนู้น ค่อยๆเดินมา พระองค์ไม่รีบ วันนี้เวลาของข้าพเจ้ามีเยอะ ไม่ต้องกลัว ใครรีบก็รีบไป ส่วนข้าพเจ้าไม่รีบ ขอโบกมือ ชมวิวซะหน่อย
Singles action on its way, and it sounds like this arena is more than ready to kick this one off.
So is social media, Michael. The opening bell hasn't even rung, and yet both these superstars are already trending.
สบาย ดีไหม พวกสามัญชน สบายครับ สบายครับ และแล้วพระองค์ก็เสด็จมาถึงเวทีจนได้ เมื่อกี้ใครเรียก สงสัยหูแว่ว ขอหมุนตัวซะหน่อย แล้วก็เกี่ยวก้อยสัญญา ว่าจะเชียร์ข้าพเจ้า ให้รอดพ้นจากน้ำมือของเจ้าแคทวูแมนตัวนี้ให้ได้ อย่างกับบทลิเก <laughs> ลิเกน่าจะดีกว่านี้อีก
Introducing the challenger
ผู้ท้าชิง
from Miami, Florida,
จากฟลอริดา
C.
เพอร์ซี่ชูรักแรกแล้ว
Introducing the champion
ผู้ท้าชิง
from Blackpool, England,
เอ้ยไม่ใช่เจ้าของแชมป์
the SmackDown Women's Champion,
เลอะเลือนแล้วแอดมิน
Angelina.
จากวังแบ็คพูอังกฤษนะ เจ้าหญิงแองเจลิน่า เจ้าหญิงทำหน้าแบบแบบไม่พอใจ ไอแอดมินบ้าเอ้ย เอาไปประหาร <laughs> ใจเย็นครับ อ่า ชูเข็มขัด แมตช์นี้ชิงแชมป์แน่นอน กระพริบตาด้วย องค์หญิงไม่เล่นด้วย น่าจริงจัง เอา สั่นระฆัง
The W W E Universe is chomping at the bit to see these two competitors go at it.
วิ่งมา clothesline เลยเพอร์ซี่ มาอย่างดุ
You can count me in on the excitement.
ดุนักเหรอ
I can't wait.
clothesline เอาโดนดักอีกแล้ว เพอร์ซี่ทำไร ชาร์จแล้วก็สไลด์เข้าไป โอ้โห เต็มคอ เจ็บคอหอยโอ้ย เตะกลางหลังโอ้โหซึ้ง
You gotta believe this one's over. Oh, look at the
แล้วก็นี่นวดด้วยข้อศอก
elbow after.
นี่ เอาลงไปนอน องค์หญิงไม่พอไม่พอพระทัยแล้ว มานี่เลยเล่นแต่เรา เหวี่ยงเข้า turnbuckle
Oh, clothesline.
ปั๊มเข้าไป โดนบ้างเป็นไงล่ะ อีเพอร์ซี่ เป็นไง อีสามันชน
Nailed it.
ฉันยังไม่พอพระทัย เอา เอาผัดไทยไปก่อนไหม แล้วก็เหวี่ยงเข้า turnbuckle เพอร์ซี่ ปั๊ม clothesline ใหญ่ๆ
Wicked clothesline.
จุกเหรอ เอา ศอกไปอีก
Elbow drop with authority. The champ's on the defensive now.
เห็นคนล้ม ต้องซ้ำ
She's not gonna let her title Slip away that easily, though.
เอา
Pump the brakes a bit, Cole.
โดนต่อยท้องน้อยเพอร์ ซี่
I know exactly what you're thinking, and I can tell you with all certainty, she still has plenty of gas left in the tank.
องค์หญิงเอา เข่ากระแทกเข้าดัง เข้าไป ศอก ให้ครับ เพอร์ซี่
Yeah, but I feel pretty confident in saying that she still has plenty of gas left in the tank.
สวนทันควันเลย วิ่งมาปั๊มอีก แล้วอะ ขยันปั๊มจริงๆนี่ปั๊มกล้ามด้วย ถึงก็นั่งนอนแล้ว เอาขึ้นมาเพอร์ซี่ตบ เอาต่อยเลย จิกหัวเจ้าหญิง เอาไปทิ้งลงน้ำตามมาดูผลงานเพอร์ซี่ แล้วก็ทำอะไร ผมไม่ได้โดนผลักไปนู่นเลย สามันชนอืมพูดมากเตะให้
She is on fire.
ก็ต่อยเอาศอกอันนี้ไม่ได้ต่อย
No, she's too quick for her.
วิ่งหนี แล้วเจ้าหญิงไม่เล่นด้วยแล้วงอน
Back in the ring now.
เอาโดนต่อยเลยทำเป็นงอนโดนแบ็คแฮนด์ไปแล้ว
The champion good. Good grief. Got every ounce of that one.
โดน กดเลย
This could be. We got a cover.
หนึ่ง สอง
And the champ kicks out.
ได้แค่ สอง
She's still in this one.
สองนะครับไม่ใช่สี่ไอ้กรรมการมันชูสี่นิ้ว เลย
She wants to finish this.
โอ้เพอร์ซี่จะเผด็จศึกแล้วแป๊บเดียว ไม่ตายมาแล้ว
She's looking at it.
จับยก กางเขน สูงสูงครับ power bomb แบบ sit down เสร็จ
Powerbomb.
เลยหนึ่ง
We might be looking at a new champ here.
สอง สามครับโอ้โห
We have a new champion.
เฮ้ยไวไวไปหรือเปล่าเนี่ย
These women put on quite a show.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Here's another look.
มันกี่นาทีวะเนี่ย ขอเช็คแป๊บ โอ้โห เพิ่ง แปดนาที
Ain't nothing better than action like this.
เหรอ ไม่ถึงสิบนาทีอันนี้อันนี้รวมเปิดตัวด้วยด้วยเรียบร้อย ถูเพอร์ซี่นี่ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนกิมมิคทีนี่
Here's your winner
เกิดเลย
and the new SmackDown Women's Champion,
<laughs> เพอร์ซี่บอกทำไมไม่เปลี่ยนเร็วๆว่าแอดมิน
A very decisive victory here tonight.
ได้แชมป์แบบ
To get the pinfall victory over such a high-quality opponent is incredibly impressive, Michael.
ไม่ยากเลยครับ เพอร์ซี่ มาใน
As hard as it will be not to think about that amazing match we just saw, we must move on here, guys.
กิมมิค แคท วูแมน หนัง เรื่อง The Batman เป็นเหตุ นำโชคจริงๆก็ รับแชมป์ไป แน่นอน อือหือ